สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบเนี่ยผมโพสต์คอมเมนต์นี้ไป นี่เป็นท่าแยงเสื้อว่าท่านี้ผมได้แต่ใดแต่ใดมานี่สำหรับคนที่ตอบถูกคนแรกเนี่ยมาดูว่าเป็นใครแต่ขอพูดถึงเรื่องท่านี้ก่อนจริงๆแล้วท่าเนี้ย กับตัวเจียแบบเนี้ยนะครับที่เพื่อนได้เห็นเนี่ย มันเป็นลักษณะของลูกพี่ผม LMN ซึ่งวันที่ผมไปเป็นลูกค้าเนี่ยก็จะเห็นแกนั่งเจียเสื้อแดดท่าเนี้ยแล้วก็เราก็ลอง มาใช้ทีแรกเราใช้ตัวเจียอีกแบบหนึ่งที่เป็นคอเหล็กแล้วมันก็ไม่ถนัดแล้วก็การเก็บปลายเสียมุมบนหรือนำไปใช้ใน เรื่องของพอร์ต4จังหวะก็ใช้ได้ครับถ้าข้อมือคุณแข็งพอแล้วก็การจัดวางท่าทาง ที่จะวาดมุมโค้งของปลายเสียสองจังหวะแล้วก็มุม โค้งของ ทางเดินไอดีได้เสียซึ่งคนที่ตอบถูกเป็นคนแรกว่าผมได้จากใดมาเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าไม่แน่มีคนตอบมา119แต่ คนที่ตอบถูกคนแรก นะครับเท่าที่ผมดูมาแล้วเนี่ย ก็คือ
ปั๊บปั๊บปั๊บรองเท้า90
ผมไม่รู้หรอกว่าคนนี้เป็นใคร คุณวิษณุ เสือกไม่มีตัวตนอีกก็ตามสัญญาครับ ติดต่อเข้ามาในเพจแล้วก็ถ่ายรูปเอา โพสต์นี้มาแล้วก็รับเสื้อ1ตัวโดยที่ไม่ต้องเสียค่าส่งครับก็ท่านี้เทคนิคนี้มัน กับการใช้เครื่องมือแบบนี้ครับผมก็ได้ถ่ายทอดไปสู่กลุ่มของกลุ่มเทคนิคยางฝาที่ผมทำเทรนในการเจียฝาสูบในการเจียทางเดินนะครับก็ยังถูกส่งต่อไปรุ่นๆวันนั้นเจียฝาแล้วคิดถึงขึ้นมาก็เลยร่วมกิจกรรมกันก็ยินดีกับผู้โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ครับรับเสื้อหนึ่งตัวสวัสดีครับ